เมื่อกี้โอเค อืด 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 สองคนหาติดเลย เรื่อง perk เนี่ยผมอธิบายทีหลังนะ perk โดนนะป้าบ ซ้ำอ่ะผมซ้ำคนช่วยเราไม่ซ้ำคน ล้ม อย่ามาฮีโร่ฮีโร่แถวนี้นะยังมีใครมา ข้ามตาม มือไปข้ามไว้ของข้ามตาม ข้ามตาม นี่อยู่อ่ะ เครื่อง หายหมด รู้ว่ะเขารู้ว่ะ โอ้ เต็บ เขาว่ะ รีโคดกัน ไม่ใช่แถวนี้ใช่ไหม ผมวันนี้ก็อยู่กับผมไผ่ วันนี้อยู่เกมที่มีชื่อว่า Dead by Daylight กันอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวตัวละครอย่าง เดอะ คลาวน์ กันว่าเล่นยังไงนะครับ ส่วนเรื่อง perk นะ ส่วนเรื่อง perk นะครับผมจะรีวิวท้ายคลิปนะ ถ้าเสียงผมมันพูดไม่ชัดอย่างไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมถ้าคลิปนี้มันกระตุกหรือมันแหลกก็ต้องขออภัยด้วยนะ เมื่อกี้ผมเห็นแล้ว เลยฟ้าๆเมื่อกี้ผมเห็น อืดอืด อืด อืดสองคนหาติดเลย เรื่อง perk เนี่ยผมอธิบายทีหลังนะ perk โดนนะป้าบ อย่ามีใครมาส่องนะ อย่ามีใครมาฮีโร่ฮีโร่นะแถวเนี้ย นี่นะ เครื่องนี้ผมว่า จะได้ ไม่เดินมาดูไม่ได้เดินมาดูเสียดาย เสียดาย perk อยู่นะเสียดาย perk ช่วยแล้วเขาช่วยแล้วผมไปซ้ำเลย ช่วยผมซ้ำ คนช่วยผมซ้ำอ่ะผมซ้ำคนช่วยเราไม่ซ้ำคน ล้ม อย่ามาฮีโร่ฮีโร่แถวนี้นะยังมีใครมาส่องไฟฉายแถวนี้นะ ซ้ำได้ซ้ำเลยนะบอกไว้ก่อนเทคนิคนะครับคือซ้ำได้ซ้ำเลย หาย30%หายเยอะ เก็บครับผม ส่วน add-on นี่เล่นไงก็ได้นะแต่คลาวแอดเรื่อง add-on skill เครื่องเยอะ ทีนี้ก็เล่น Hunter Killer ใน Dead by Daylight ก็คือ ซ้ำได้ซ้ำเลยนะครับผมก็คือถ้าเราอยากเล่นแบบ Killer ให้ปงให้เป็นคือซ้ำได้ซ้ำเลย โอ้ แจกจ่ายไปหัวหมูมา ส่วนเรื่อง perk เนี่ยเอาอะไรไปก็ได้นะครับสำหรับตัวละครอย่าง เดอะ คลาวน์ นะ มันทำให้เกิดตัวได้นะสำหรับตัวละครอย่าง เดอะ คลาวน์ นะมันทำให้เซิร์ฟแต่ข้อเสียถ้าทางตัวฉีกตัวส่วนใหญ่นะที่เห็นที่ผมเล่นมาแล้วก็ศึกษา เล่นมาครับ perk ตายยากด้วยมีตายยากด้วยตายยากคมคม ตายยากคมจัด เดี๋ยวข้ามมาต่าง เดี๋ยวข้ามตาม มือไปข้ามไว้ของข้ามตาม ข้ามตาม โอเคแกเหลืองนี่ โอเคข้ามไว ผมไม่ชัดนี่อยู่อะ ดูเครื่องมัน หายหมดโอเค มันมีคนน่าจะอยู่มีคนแถวเนี้ยน่าจะมี นะน่าจะมีผมตามรอยเท้าเลยเนี่ย ตามรอยเท้าอุ้ย ตกใจหมดเลย ตกใจเบิร์ดตกใจเบิร์ด เต็มหัวเลย เคเดนสันใช่ไหมเคสใช่ไหม เคสใช่ไหม โอ้โห เต็มหัวหมดเลย เราไม่ได้อีโก้นะ คอมพิวเตอร์นะมันเจ็บแล้วข้ามไป อุ้ยอุ้ยข้ามไปในโซนน่าจะมี แต่ความข้อเสียคือมันง้างอ่ะ ข้อเสียหลักไม่ค่อยมีหรอก เดอะ คลาวมันค่อนข้างสมดุลหมดนะเดอะ คลาว อะไรๆมันสมดุลหมดเดอะ คลาวอุ้ยติด แล้วสองเครื่องเนี่ย เครื่องนู้นอ่ะด้านหน้าผมนะเครื่องด้านหน้าผมอ่ะมีคนหนึ่งแน่ๆ ไป ใครช่วย มีคนช่วยเราปาขวดแก๊สดัก ติดไฟด้วย ไอ้นี่ก็หัวเราะอะไรนะ เป็นเพื่อนกับเดอะด็อกเตอร์หัวเราะหัวเราะนั่นแหละ เป็นเพื่อนกับเดอะด็อกเตอร์หัวเราะโอ้ยมีตายยากอีก โอ้ยของเยอะไปว่ะเซอร์ ของเยอะไปว่ะ สองฆาตกรกระตุก ไม่โดนไม่โดนว่ะ หลอกไฟได้ไหมไม่หลอกไฟไม่ได้ว่ะเขารู้ว่ะ เขารู้ว่ะเขารู้ว่ะ ลง สเต็ป เครื่องบริเวณเนี่ยโซนได้หมด เขาปั่นแต่โซนนู้นเขาไม่โซนเนี้ยไม่มีใครมา เนี่ยโซนเนี้ยผมปั่นสบายเนี่ยโซน ถ้ามีเสียงคนในบ้านก็ต้องขออภัยนะครับผม มีใครซะด้วย ลมคู่ทีนี้ ดูทางเปิดแล้วทีนี้ ถ้าซื้อเขามีลูกเองก็นี่เดี๋ยวผมไปแขวนก่อนเดี๋ยวพอน่าไม่ทันนะ ปาขวดแล้วจะไปทัน มานี่แขวนมาให้แขวนซะดีๆ มาแขวนซะ ไปช่วยเพื่อนไหมนะ ช่วยตายนะช่วยตายนะ ช่วยตายนะ บอกเลยว่าช่วยตาย ช่วยเธอเกือบตายช่วยเธอเกือบตายเลย มา Smoker ดีนี่คือดึกเนาะ ฟ้าเนี่ยคือ smoker ดีของเกมนะเดบายให้แบบดูเลย ปาควันทีโคตร smoker นี่มันคือขวดแก๊สนะไม่ใช่ขวดควันนะครับมันคือแก๊สนะครับที่ The Doctor ชอบกิน เอ้ยไม่ใช่ The Clown เออกูก็จำผิดเลย ถือว่าชนะนะตานี้ นี่ฆาตกรโหด แรงเพิ่มมา1โอเคส่วนเรื่อง perk ที่ผมเล่นตามเมื่อกี้ก็ประมาณนี้ครับผม จริงๆไอ้เรื่อง add-on กับเครื่องเส้นเอาอะไรก็ได้ตามที่คุณถนัดนะ perk หลักๆก็มี2 key หลักๆก็จะเป็น perk ฉงนเงี้ยทำให้เราข้ามหน้าต่างไวขึ้น 15% และปิดหน้าต่าง 66 วินาที กับ perk กระทืบเครื่องป๊อปหรือกระทืบเครื่องแรงนั่นแหละนะครับผมจะทำให้เครื่องเปอร์เซ็นต์ปั่นไฟหายไปทันที 30% ทันทีในช่วงเวลา 45 วินะครับการครั้งต่อไปนะไม่ใช่ตลอดที่ใน 45 วินะนั้นก็โกงไปหลังจากแขวนผู้รอดชีวิตนั่นเองหลักๆคือไอ้ perk ช่าง มันต้องมี2 perk เนี่ยครับผมเอ้ยพูดผิดแล้วช่องกับกระทืบเครื่องแรงอะยังไงต้องมี2 key หลัก perk เนี่ย ส่วนอีก2 perk คุณจะเอาอะไรก็ได้อะหลักๆแต่คลาวต้องมี perk ประจำตัวอีก2 perk แน่อยู่แล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม